สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องหมูก็จะมาทำขวดกาแล็กซี่นะคะ จะเอากาแล็กซี่นะคะ ไปใส่ในขวดโหลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นคนอื่นทำมาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็สวยมากๆเลย วันนี้นะคะน้องหมูก็จะมาทำเดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะ ว่าจะออกมาหน้าตามันเป็นยังไง จะมีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องหมูหมีจัดให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เตรียมอุปกรณ์มาประมาณนี้เลยนะคะ ของน้องหมูก็จะเป็นขวดโหลนะคะ เป็นขวดแก้วแบบนี้เลยนะคะ ขนาดไหนก็ได้นะคะ ที่น้องๆชอบเลยนะคะ หรือว่าเอาเท่าที่หาได้นะคะ ขวดโหลนะคะ อยากได้เป็นแบบให้มันเป็นใสๆนะคะ แบบอยากให้มันเป็นเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ ที่จะสวยงามมากๆเลย อันนี้นะคะ พี่หมูก็จะหาได้เป็นแบบมีลายแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาหน้าตาประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน ก็จะมีเป็นสีน้ำหรือสีโปสเตอร์ก็ได้นะคะ แล้วก็มีเป็น glitter นะคะ รูปดาว เป็น ผงแบบนี้นะคะ แบบจะเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่ตามความใจชอบหรือว่าที่หาได้เลย ก็จะเป็นสำลีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เรา ฉีกนะคะ ฉีกสำลีให้มันเป็นยุ่ยๆนะคะ สำลีซื้อที่ตามร้านขายของได้ทั่วไปเลยนะคะ วันนี้นะคะ พี่หมูก็จะใช้เป็นสำลีก้อน ค่ะ ให้เราฉีกๆแบบนี้ ฉีกๆประมาณนี้เลย ฉีกเอาเท่าที่ใส่ขวดโหลเราได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ของพี่หมูก็น่าจะได้แล้วนะคะ เพราะว่าขวดของพี่หมูไม่ได้ใหญ่มาก ประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะ ให้เราจัดเรียงสำลีนะคะ สำลีของเราใส่ลงไปในขวดโหลเลยค่ะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ 1 ชั้น นี่เห็นไหมคะ น้องหมูก็จะแบบยัดมันลงไปนะคะ ให้มันเหมือนมันแน่นที่สุดนะคะ อย่าให้มันฟูมาก ใส่ลงไปเลย หรือว่าน้องๆคนไหนเคยทำแล้วนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เมนต์พูดคุยกันได้นะคะ พี่หมูอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ อ่านทุกคอมเมนต์ หรืออาจจะไม่ได้ตอบแต่ว่าอ่านคอมเมนต์อยู่นะคะ ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะคะ 1 ชั้นนะคะ 2 ชั้น 3 ชั้น เราจะเอาประมาณ 3 ชั้นนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเตรียมภาชนะมาค่ะ ภาชนะเป็นแก้วหรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่เราจะเอามาผสมสีกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มผสมสีกันทีละสีดีกว่า พี่หมูอยากได้สีม่วงนะคะ สีม่วงคือเราหา สีโปสเตอร์ไม่ได้เลยนะคะ เราก็จะใช้เป็นสีน้ำแทน สีม่วงแต่ว่า มีอยู่ประมาณนี้ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวเราลองทำดูก่อน บีบลงไปเลย บีบหมดหลอดเลย สีน้ำนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะละลายหรือเปล่านะ เราคนก่อน ละลายอยู่นะคะ สวยงามเลยเห็นไหมคะทุกคน สีม่วงแจ่มแมวเลย ละลายหมดยังเอ่ย ขออนุญาตนะคะ มันมองไม่เห็นอะ สวยไหมเอ่ยทุกคนสีม่วง สวยไหม สวยอยู่นะ พี่หมูว่าสวยอยู่นะคะ เมื่อมันละลายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเท ใส่ลงไปในขวดโหลชั้นแรกของเราเลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้ ค่อยๆเทลงไปนะคะ ค่อยๆเทลงไป ให้มันค่อยๆซึม ค่อยๆให้มันซึมไป อาจจะต้องใช้น้ำเยอะนิดนึงนะ ใส่ลงไปแล้วค่ะ ด้านในเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างๆก็จะเป็นประมาณนี้เลย มันดูเหมือนมันยังเตี้ยไป เดี๋ยวพี่หมูจะใส่สำลีเพิ่มไปอีกนะ มันดูเหมือนมันยังเตี้ยๆ ประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันแฉะมากจนเกินไปนะคะ เพื่อที่เราจะใส่ชั้นที่2ชั้นที่3มันอาจจะไม่ได้แบบ น้ำสีมารวมกันนะคะนี่ ประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันแฉะเกินไป จากนั้นนะคะ เราก็โรยกลิตเตอร์ของเราลงไปได้เลยค่ะ เราจะใส่เป็นสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามความใจชอบ แกะไม่ออกอะทุกคน อุ้ย เพิ่งไปซื้อมาเลยนะ เดี๋ยวเราจะโรยไปที่ข้างๆนะคะ ไม่รู้มันจะเห็นไหมอะ เพราะว่ามันเป็นสีม่วงเหมือนกัน glitter นะคะ พี่หมูไปซื้อมาจากร้านเครื่องเขียนหรือว่าที่ร้าน20บ้านใครมีก็ได้เลยนะคะ น่าจะมีแหละร้าน20อันละ10บาทนะคะนี่หลอดละ10บาท อู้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 ใส่ไปเยอะเลย อ่ะนี่เห็นไหมคะ มันจะขึ้นมา มันขวดมันไม่ได้เรียบอะค่ะ มันก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็สวยอยู่นะ สีม่วงมันเหมือนมันจะกลืนกันไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นสีเทาแล้วกัน สีเทาด้วยได้นะคะ แล้วแต่ว่าใครอยากจะใส่แบบ glitter อะไรบ้างนะคะ อ่ะ ติดไหมเอ่ย ประมาณนี้เลยนะคะ นี่วุบวับวุบวับเลยนะคะ ชั้นต่อไปก็เริ่มได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นสีอะไรดีเอ่ย สีม่วงแล้วก็เอาสีอะไรดีคะ สีชมพูไหม สีชมพูก็ผสมยากนิดนึงนะ เพราะว่าพี่ยังไม่มีสีชมพูเลย ที่มันเป็นแบบของโปสเตอร์เลยนะคะ เราต้องผสมเอา สวยงามเลยค่ะ นี่ สวยงามเลยทุกคน คิดว่าจะไม่รอดแล้วนะ การทดลองนี้ <laughs> การทำของชำร่วยชิ้นนี้นะคะ คิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว สุดท้ายนะคะ ก็ออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ เราก็ลองปิดฝาดูได้เลยนะ นี่ เห็นไหมคะ สวยงามเลย ขวดกาแล็กซี่นะคะ นี่ของพี่หมูหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะมีสีม่วง สีชมพู แล้วก็สีฟ้านะคะ โรยด้วย glitter นะคะ แล้วก็มีสีฟ้าแถบขั้นข้างกลางนะคะ ก็จะมีเป็น glitter ม่วงด้วย แล้วก็ตบท้ายด้วย glitter สีทองนะคะ ประมาณนี้เลย ใครจะทำเอาไปให้ของขวัญนะคะ ของขวัญวัน Valentines นี้ หรือว่าใครจะทำปัจฉิมให้เพื่อนนะคะ หรือว่าทำเอาไว้แบบยังไงอะ เอาไว้ใช้เองก็ได้นะคะ แล้วก็หาอะไรมาพันพันพันให้มันดูแบบสวยงามหน่อยนะคะ สวยงามเลยค่ะทุกคน ใครจะทำเอาไปให้เพื่อนนะคะ หรือว่าของขวัญวันปัจฉิมวัน Valentines ของขวัญให้ตัวเอง ของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่คนที่เรารักได้หมดเลยนะคะ สวยงามเลย หรือว่าใครจะเอาไว้ตั้งโชว์ที่ห้องสวยๆเก๋ๆได้เลยนะคะ ปิดไฟตอนคืนสวยมากๆเลยนะคะ glitter จะสะท้อนแสงด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นขวดโหลกาแล็กซี่นะคะ ทำเองง่ายๆนะคะ อุปกรณ์ก็ไม่เยอะเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับขวดกาแล็กซี่นะคะ น้องๆก็ลองเอาไปทำกันดูได้นะคะ วันนี้ต้องขออภัยนะคะ ถ้าโต๊ะรกไปนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องหมูหมีจัดให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ